เธอทำให้ฉันเข้าใจ เธอทำให้ฉันรู้ว่า
สวัสดีค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้นะคะกี้จะพาทุกคนมาที่วัดเจ้าปราบนะคะ จริงๆแล้ววัดนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาของเรานี่แหละนะคะ แต่ว่าไม่ได้จัดอยู่ในส่วนของบริเวณพระราชฐานชั้นในอย่างที่เราเคยไปกันมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่เราเข้าไปกันมาเนี่ยที่กี้พาทุกคนไปก็จะเป็นในส่วนของวัดพระศรีสรรเพชญใช่ไหมคะ วัดมหาธาตุราชบุรณะโซนข้างในทั้งหมด หรือแม้กระทั่งวัดรอบนอกทั้งหมดที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่สำคัญสำคัญ อย่างด้านนอกวัดใหญ่ชัยมงคลใช่ไหมคะ สมัยก่อนก็จัดว่า เป็นวัดที่มีความสำคัญมากนะคะ มันจะมีที่เราเคยไปจำได้ไหมคะ ที่มันจะมีเป็นเขาเรียกฉนวนเป็นทางเดินสำหรับพระมหากษัตริย์ แล้ววัดนั้นสวยมากนะคะ แล้วก็พระอุโบสถเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ แล้วก็ทางด้านนอกเนี่ยวัดเล็กๆก็จะมีพวกวัดแม่นางปื้มนะคะ วัดอินทาราม ข้างๆกับ ในส่วนของเลยวัดราชบุรณะไปหน่อยก็เป็นวัดราชประดิษฐานอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือบางวัดเนี่ยเล็กแต่มีความสำคัญ แต่ว่าวันนี้ที่กี้จะพามาคือในส่วนของวัดเจ้าปราบ อยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นไหม อยู่ด้านในนะคะ แถวๆบริเวณนี้เขาเรียกว่า จริงๆโซนนี้ทั้งโซนเขาเรียกว่าบึงพระรามนะคะ แต่ว่า บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือสวนสมเด็จย่าเป็นสวนสาธารณะที่อยู่โซนฝั่งตรงข้าม ประมาณฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาแถวนี้เนี่ยเขาไม่ได้อนุญาตให้เรานำรถส่วนตัวเข้าไปด้านในนะคะกี้แนะนำว่าคุณใช้บริการรถสาธารณะของในจังหวัดเขานะคะ อย่างวันนี้กี้มารถตุ๊กๆ ดูดิสีสันสดใส สีชมพูหวานแหวว <laughs> โคตรเข้ากันหน้าดิฉันเลยสีชมพู <laughs> คือพี่เขา รถตุ๊กๆนี่จอดอยู่ที่เจ้าพรมวินเจ้าพรมหรือถ้าเกิดใครที่แบบ เดินเดินอยู่แล้วเห็นสีเนี้ยมีอยู่คันเดียวในอยุธยาเรียกพี่เขาได้นะคะ พี่เขาน่ารักดีนะคะ แล้วก็เขาจะพามาตามสถานที่ต่างๆ บางที่อ่ะถ้าคุณบอกเขาหรือว่าบางที่พี่เขาก็จะรู้อยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่ก็จะต้องพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในส่วนของวัดเจ้าปราบกัน คือกี้ยังไม่มีประวัติอะไรมาไม่มากมายนะคะ แต่ว่า วัดเนี้ยมีคนบอกหลายคนเลยว่าน่าจะมา กี้ก็เลยคิดว่าก็มาแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของวัดเจ้าปราบกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้กี้พาทุกคนเดินเข้ามาในบริเวณวัดเจ้าปราบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในบริเวณนี้ถือว่าโชคดีมากนะคะ ที่ทางกรมศิลปากรเนี่ยเขามีป้ายมาติดไว้ตามที่ต่างๆนะคะทำให้เรารอดตายแล้วนะคะ เรารอดตายแล้ว คราวนี้เราจะรู้แล้วว่า ลักษณะการก่อสร้างหรือว่ารูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะยังไงนะคะเพราะอย่างที่บอกว่ากี้ก็หาข้อมูลมาบ้างเหมือนกันแล้วก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้นะคะตรงบริเวณที่เราเดินเข้ามานะคะอย่างที่กี้บอกว่าตรงนี้เขาไม่อนุญาตให้เราเอารถเข้ามานะแล้วก็ที่ทุกคนเห็นตรงนั้นน่ะมันจะเป็นแนวกำแพงเก่าเห็นไหมคะตรงนั้นที่มันยังเหลืออยู่นิดนึงตรงนั้นน่ะมันเป็นเหมือนทางเดินอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะแต่รอบๆเนี่ยมันเป็นแนวกำแพงเก่านะคะตายแล้วมีโกฟุตบอล <laughs> เอ้ยเลียวจริงๆนะคะแล้วดิฉันก็ถ่ายไม่หลบเลยเหมือนกันนะคะโอเคเขาก็มีเด็กๆอาจจะเข้ามาเตะบอลอะไรกันในนี้ก็โอเคค่ะไม่มีปัญหานะคะมันไม่โดนโบราณสถานก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก ในส่วนบริเวณนี้เห็นไหมคะที่มันยังหลงเหลืออยู่ตรงนั้นก็จะมีเป็นประตูทางเข้านะคะกี้สันนิษฐานว่า ในบริเวณวัดเจ้าป่าแห่งนี้นะคะมันจะเป็นลักษณะของกำแพงล้อมรอบสี่ด้านนั่นแหละแล้วก็มีทางเข้าได้น่าจะสี่ด้านนะคะไม่สี่ก็สองนะจากที่กี้ดูนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นประตูทางเข้ามาจากบริเวณเขาเรียกทางด้านหน้าแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเป็นประตูที่เป็นในส่วนของกำแพงวัดใช่ไหมคะพอถัดมาตรงเนี้ย บริเวณตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นในส่วนของ อุโบสถ นะคะน่าจะเป็นในส่วนของอุโบสถ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนของฐานไพทีฐานไพที ทุกคนงงไหมตรงเนี้ยเขามีชื่อเรียกว่าฐานไพทีนะเขาไม่ได้เรียกว่าวิหารไม่ได้เรียกว่าอุโบสถแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าแบบ ตำหนักอะไรประมาณนี้เขาใช้ชื่อว่าฐานไพทีนะโอ้ศัพท์ใหม่นะคะเนี่ยเห็นไหมคะมาที่ใหม่เนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้อะไรขึ้นอีกเยอะนะคะในส่วนของฐานไพทีก็ตามประวัติค่ะเป็นฐานรองรับเจดีย์ประธานและอุโบสถเพื่อยกฐานของเจดีย์ประธานและอุโบสถให้สูงขึ้นโดยรอบด้านบนของฐานไพทีก่ออิฐเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบเจดีย์ประธานและอุโบสถไว้ด้านในของกำแพงแก้วจะเป็นช่องโค้งรูปกลีบบัวสำหรับประดิษฐานพุทธรูปขนาดเล็กหรือวางโคมไฟอันนี้คืออ๋อ เข้าใจแล้ว เวลาที่เราไปตามวัดต่างๆทุกคนเคยเห็นไหมคะว่าบนพื้นที่ของวัดบางที่อ่ะเขาจะเหมือนกับพื้นวัดเนี่ยจะยกขึ้นสูงเลยนะคะแล้วบนพื้นของที่ยกสูงอันนั้นน่ะมันก็จะมีในส่วนของพระอุโบสถนะคะ อยู่ในนั้น วิหารอยู่ในนั้นเจดีย์อยู่ในนั้นอยู่ข้างบนกี้ก็เพิ่งจะรู้วันนี้เองนะคะว่าเขาเรียกว่าฐานไพทีนะเนี่ยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าฐานไพที ไม่ได้มีป้ายห้ามขึ้นก็ขึ้นสิคะจะรออะไรนะคะ ไม่มีป้ายห้ามขึ้น ก็ขึ้นเลยค่ะไม่รู้จะรออะไรเหมือนกันนะคะอันนี้มีต้นไม้ใหญ่นะคะน่าจะเป็นต้นไม้ธรรมชาติแหละนะคะไม่แน่ใจว่าปลูกเอาไว้ตั้งแต่สมัยที่เขาทำวัดใหม่ๆหรือว่ามันเพิ่งจะขึ้นมาแล้วก็โตขนาดนี้นะคะต้นใหญ่มากนะคะดูจากลักษณะแล้วก็คือแบบคงจะมีอายุยาวนานมาก เข้ามาในส่วนของฐานไพทีอย่างที่บอกนะคะภายในเนี่ยก็คือล้อมรอบในส่วนของเนี่ยค่ะกำแพงแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นกลีบบัวอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะด้านหน้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันนี้เริ่มรู้แล้วเริ่มชำนาญแล้วอันนี้เป็นฐานที่ประดิษฐ์วางในส่วนของเสมา นะคะ อันนี้เป็นฐานที่วางเสมา เพราะปกติแล้วอุโบสถเนี่ยมันจะมีในส่วนของฐานที่วาง ในส่วนของเสมาเนี่ยประมาณ8ทิศนะคะ ไล่ไปตรงนั้นก็1 2 3 4 5 6 7 8แน่นอน8ทิศแน่นอนนะคะ ทางขึ้นทางด้านซ้ายได้ขึ้นทางด้านขวาได้ขึ้นได้2ทางนะคะ เดี๋ยวก่อนเราเดินมาตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะ นี่ค่ะ มีป้ายบอกว่าเป็นอุโบสถ นะคะ ก็พูดง่ายๆคือในบริเวณที่กี้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้กี้ยืนอยู่ในบริเวณของบนฐานไพทีนะคะบนเนี้ยทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าฐานไพทีนะคะ ส่วนตรงนี้คืออุโบสถนึกภาพออกใช่ไหมอันนี้คืออุโบสถ ถัดไปข้างหลังก็คือในส่วนของพระปรางประธาน แม่สวยสดงดงาม ต้องขอบคุณน้องคนนึงนะคะเขาจุดประกายเหมือนกันนะคะ ตอนแรกเนี่ย วัดนี้ไม่ได้อยู่ในแนวเขาเรียกอะไรนะไม่ได้อยู่ ในแผนการเดินทางที่เราจะมาเลยนะคะ จริงๆที่พูดจริงๆนะเพราะว่าเราเหมือนกับอาจจะไม่ได้มองในส่วนของบางวัดที่เรามองว่ามันไม่น่าจะต้องมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเห็นมีคนพูดถึงวัดนี้กัน ค่อนข้างจะ เข้าหูเรานะคะ เราก็เลยต้องมาซะหน่อยนี่นะคะ พื้นที่ข้างบนฐานไพทีเนี่ยกว้างยาวนะคะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อย่างที่กี้บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเราขึ้นมาจากด้านบนเนี่ยมันขึ้นได้2ทาง แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็ขึ้นลงได้อีก2ทางนะคะ ทางด้านหลัง กี้เดินไปดูก่อนนะ ด้านหลังลงไม่ได้นะคะ ด้านหลังลงไม่ได้เป็นปิดนะคะ เป็นกำแพงปิดยาวเลยนะคะ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของเจดีย์ประธานที่กี้บอก เจดีย์ที่นี่เป็นลักษณะฐานเนี่ยแปดเหลี่ยมนะคะ ฐานแปดเหลี่ยมแล้วก็ข้างบนเป็นทรงระฆังคว่ำ สวยงามอลามจิต นะคะ เห็นไหมคะแปดเหลี่ยมข้างล่างเนี่ย8ใช่ไหมคะ ฐานล่างเนี่ย8ข้างบนก็ยังเป็น8อยู่นะคะ ก็1ชั้น2ชั้น3ชั้น ชุดขึ้นไปตรงกลางนะคะ ก็ยังเป็น8อยู่ ขึ้นไปอีกก็ยังเป็น8เป็น8เป็น8 8 8ขึ้นไปจนถึงคอพระเจดีย์เลยนะคะ ตรงฐานพระเจดีย์เลย ก็ข้างบนก็จะเป็นรูปทรงระฆังคว่ำซึ่งรูปแบบการก่อสร้างสไตล์อย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับพวกตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นๆเลยนะเอ้ยตอนต้นไหม ก็ไม่ต้นนะคิดว่ามันคล้ายๆกับเจดีย์ที่ไหนรู้ไหม เจดีย์วัดสำปื้มที่วางอยู่ที่อยู่กลางถนนตรงทางที่จะเลี้ยวไปวัดใหญ่ได้แล้วก็เลี้ยวไปมเหยงได้อะที่เขาเรียกว่าเจดีย์นักเลงอะ หรือเขาเรียกเจดีย์ทรงระฆังอะเขาเรียกเจดีย์ทรงระฆังนะคะ เดี๋ยวเราดูประวัติหน่อยนึงแล้วกันนะคะ แม่แดดดีจริงๆ ฐานของไอ้ฐานที่เขาวางเสมาเนี่ยนะคะ ข้างล่างเนี่ยมันเป็นปูนมันเป็นอิฐแดงใช่ไหมแต่ว่าบริเวณตรงนี้เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นปูน เป็นอะไรนะคล้ายๆสีเหมือนอิฐบล็อกอะไม่แน่ใจว่านี้เขามาบูรณะหรือเปล่านะคะ ดูใหม่จังเลยนะ โอเค เจดีย์ประธานทรงระฆังนะคะฐานแปดเหลี่ยม3ชั้นลดหลั่นกันไป เดิมเนี่ยเจดีย์ชำรุดเหลือเพียงแต่ส่วนฐานและระฆังต่อมาก็คือได้มีการบูรณะ นำชิ้นส่วนขององค์เจดีย์มาประกอบเข้าด้วยกันดังเห็นในปัจจุบันเจดีย์ทรงระฆังบนฐานแปดเหลี่ยมนี้เป็นรูปเจดีย์ที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง เห็นไหม กี้เดาไม่ผิดจริงๆด้วย คือมันเป็นช่วงอยุธยาเจดีย์รูปทรงอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นรูปทรงแบบ อยุธยานะคะแต่ไม่ใช่ต้นแต่ก็ไม่ใช่ปลายจะอยู่ช่วงกลางๆเพราะว่ารูปแบบมันจะคล้ายๆกับเจดีย์ คือเจดีย์ทรงระฆังพวกนี้มันจะอยู่แบบประมาณอยุธยาแบบท่อนๆลงมากลางๆแล้วแต่ก็ไม่ถึงกับกลางซะทีเดียวนะมันยังมีหลายที่แต่ที่บางทีก็ไม่ค่อยมั่นใจชื่อวัดที่จะพูดออกไปนะแต่รู้แต่ว่าเจดีย์วัดสามปื้มอ่ะเป็นทรงอย่างเงี้ยแน่นอนอันนี้กี้เดินลงมาในส่วนของพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราบอกเมื่อสักครู่ว่าในส่วนของฐานไททีเนี่ยมันจะขึ้นได้ทั้งหมด4ทางนะคะส่วนขึ้นมาบนอุโบสถแล้วเนี่ยด้านหน้าขึ้นได้2ทางด้านหลังลงได้อีก2ทางนะคะบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นโถงข้างหน้าใช่ไหมคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นที่นั่งสำหรับที่เวลาเข้ามากราบพระอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะโถงป่ะ แล้วก็เสาเนี่ยเป็นเสากลมนะคะเสาเป็นเสากลมนะคะ ฐานซุกชีนับขึ้นไป1ชั้น2ชั้นประมาณ2ชั้นพระประธานองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้านะคะข้างหลังก็เป็นในส่วนของ เจดีย์ประธานคือกี้ไม่มั่นใจว่าก่อนหน้านี้ที่มันจะพังไปเนี่ยนะคะในส่วนของเจดีย์กับพระอุโบสถเนี่ยมันมีในส่วนของผนังเขาเรียกผนังกั้นข้างหลังหรือเปล่าในภาพที่คือทุกคนเข้าใจที่กี้พูดใช่ไหม คือหมายความว่าอุโบสถหลังเนี้ยคือกี้ไม่แน่ใจว่าข้างหลังเนี่ยมันมีทางเดินลงไปถูกป่ะ แต่ว่าไอ้ทางด้านหลังอ่ะมันจะด้านหลังพระประธานอ่ะไม่แน่ว่ามันมีเป็นผนังขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่ามันทำเป็นโล่งๆแล้วก็เชื่อมติดกันนะคะเหมือนกับให้เราเห็นเหมือนอย่างทุกวันนี้คือเป็น background ว่าข้างหลังเป็นเจดีย์ เจดีย์สวยจังเลยเนาะ เจดีย์สวยจังเลยนะเนี่ย คือยิ่งเข้ามายืนไกลๆนะคะแล้วก็มองแบบที่นี่พิจารณาจริงจะรู้ว่าเจดีย์เนี้ยดูยิ่งใหญ่อลังการใครสร้างไม่รู้นะคะประวัติการสร้างไม่มีนะคะไม่รู้ว่าใครสร้างเหมือนกันใครสร้างสร้างเมื่อไหร่ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงอยุธยาตอนกลางๆประมาณนี้นะคะ โอเค8 นาทีแล้วนะคะเอาให้จบไปเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เราเข้ามาดูพร้อมกับข้อมูลที่เรามีมาอยู่พอสมควรนะแต่กี้ก็คิดว่ากี้คงจะต้องเข้ามาอีกนะคะเพราะว่าหลังจากกลับไปเนี่ยมันก็จะท้องอืดตามสไตล์นะคะเพราะ <laughs> อยากรู้เพิ่มเติมอีกนะคะว่าวัดนี้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะข้อมูลลึกๆยังไม่มีมากนะคะแต่รู้แค่ว่า วัดนี้เขาบอกว่าคนที่สร้างอ่ะไม่น่าจะเป็นในส่วนของ พวกพระมหากษัตริย์หรืออะไรประมาณนี้น่าจะเป็นพวก วัดขุนนางอะไรประมาณอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะอันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดนะคะไล่ไปเลยตั้งแต่ด้านหน้าของฐานไพทีใช่ไหมคะ ที่บอกว่ารองรับในส่วนของพระอุโบสถแล้วก็เจดีย์ประธานที่วัดเจ้าปราบแห่งนี้นะคะ นี่ สวยไหม แดดล่มพอดีนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ อย่างที่บอกว่าใครที่มาถ่ายภาพกี้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณน่าจะมาถ่ายภาพแหละ เพราะอะไรรู้ไหมท้องฟ้าค่อนข้างเปิด ที่มาอยุธยาช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ช่วงหลังๆเนี่ยที่เรามาอยุธยาเนี่ย คือมีความรู้สึกว่าฟ้าสวยทุกวันเลยนะคะ ฟ้าสวยทุกวันเลยจริงๆนะคะ แบบ สวยอะถึงมันจะมีข้อมันจะมีปัญหาเรื่องว่ามันจะมืดเร็วหน่อยนะคะทำให้เราอาจจะเก็บภาพในช่วงเย็นๆไม่ค่อยได้มากนัก ช่วงแบบโพเพโพเพมันมืดเร็วไงแต่ว่ามันก็แลกกันนะกับการที่เวลาที่เรามาเดินในช่วงกลางวันแบบนี้ถ้าใครทนความร้อนได้นะ ก็คุณก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าท้องฟ้าเปิดจริงๆแหมมุมนี้สวยจังเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวก่อนหลบให้พ้นต้นไม้ก่อน <laughs> ต้นอยุธยานี่ต้นไม้เยอะจริงๆนะคะ ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ จะได้ไว้หลบร่มนะคะ เนี่ยสวยไหม มุมนี้สวยจังเลยนะ ใครที่เป็นสาวกการถ่ายรูปนะก็มาถ่ายรูปได้ ใครชอบถ่ายรูปมาถ่ายรูป ใครชอบศึกษาประวัติศาสตร์ก็มาเที่ยว ใครชอบเรื่องพระเรื่องอะไรก็ควรจะมานะ เพราะว่ากี้ได้ยินมาแว่วๆว่าที่นี่นี่ขึ้นชื่อเรื่องพระเหมือนกันนะคะ เหมือนกับมีการพิมพ์พระอะไรสักอย่างนึงได้ยินแว่วๆมานะ ได้ข้อมูลบางส่วนมาแต่ว่าไม่ทั้งหมดนะคะ สวยจังเลย โอเค10 นาทีแล้วนะคะ10 นาทีแล้ว เอาไงดี กี้จะเดินไปดูป้ายข้างหน้า จะให้พอสไว้ก่อนไหม หรือว่าเอาไม่เป็นไรเราเดินไปแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา อ๋อ กี้มองเห็นในส่วนของเจดีย์ไลน์ที่อยู่ข้างๆนะคะ ต้องมีความสำคัญแน่เพราะมีป้ายบอกอยู่ งั้นเดี๋ยวเราพอสไว้ก่อนนะคะ แล้วเราเดินไปดูเนอะจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ